สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีดีดี ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ อยู่ที่ หญิงกองแล้วนะครับ เลยวิหารแดงไปแล้วนะครับ หญิงกองนะครับแล้วก็จะเข้าหนองแค นะครับ วันนี้ก็เป็นการเดินทางที่แบบว่า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับยาวนานมาก ภารกิจของเราตั้งแต่เก้าโมงเก้านาทีนะครับยาวมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้กี่โมงเราก็ไม่รู้นะ ก็ยังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยนะครับ สวัสดีแม่ออมสินนะครับสวัสดีคุณฟ้าสดใสนะครับ สวัสดีนะครับ น้ำมัวเสียงหวานครับ ตอนนี้ลูกกบอยู่แถว หนองแคจะถึงหนองแคแล้วล่ะมันจะเข้าเขตหนองแคเพราะตอนนี้มีหญิงกองเนาะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับ พยายามปลอดภัยนะคะขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะจ้า ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ผ่านหนองแคหนองแคหนองแค กลับบ้านครับอากาศมันก็เนาะหนาวลมห่มผ้านะครับหนาวอ่ะกอดกัน <laughs> มีใครมีใครพอที่จะมีแบบว่า เอ่อเนื้อนะครับอุ่นๆให้ลูกกบได้มา ซบไหล่บ้างไหมเนาะ <laughs> สวัสดีป้าหนูแมมตัวน้อยสวัสดีคุณอะตอม พัชรดนัยนะครับสวัสดีคุณเอกหนองกบสวัสดี พี่เรืองรองนะครับตันประเสริฐเสียงหวานนะครับ สวัสดีคุณเล็กบุญสนอง สวัสดีคุณอรัญญาสวัสดีคุณกิตบุญชู อ๋อพี่อรัญญา <laughs> สวัสดีพี่นู เอฟ ซี Freelance นะครับ มากรุงเทพเยอะแยะอ่ะนะ หายากก็ดี นะครับ หนาวลมห่มผ้าหนาวอ้ากอดกันเร็วมากอดกันหน่อยเร็ว กอดหนูกิมไปน่าจะอุ่นอยู่อือหือ ไม่อ่ะมีแต่กลิ่นขี้หมา ไม่ไหวนะสวัสดีคุณสุภาดานะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะจ้านะครับ สวัสดีนะครับคุณมาเรียมนะครับ คุณมาเรียมาเรียนะครับ พี่ตุ้ยเสียง กบอ่านตามหน้าเฟซอะพี่ตุ้ยก็เลยจะต้องเอาแบบเหมือนอย่าง เอฟ ซี Freelance อย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ ตามเอกลักษณ์อะไรอย่างงี้ให้มันชัดเจนใช่ปะเออสวัสดีคุณวันเพ็ญนะครับ สวัสดีคุณรุ่งการ ภา ภาคาสีนะครับ พี่ตุ้ยเสียงหวาน ใช้ชื่อเฟซเป็นแบบตุ้ยเสียงหวานได้ไหมครับ จะเรียกตามชื่ออะไรอย่างนี้อย่างนุ้ย เอฟ ซี Freelance เนี่ยก็ต้อง เอฟ ซี Freelance เท่านั้นนะ อืม สวัสดี คุณแม่ฝนเสียงหวานนะครับ แม่ลูกกบกลับมาแล้วเพราะว่า มีภารกิจสำคัญต้องกลับมานะครับเลยไม่ได้ไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมเลยนะครับ สวัสดีคุณรุ่งการภาคาสีนะครับ จะบอกว่า นี่ ได้มาใหม่นะครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะแอบแอบอวดนิดนึงเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆนะครับของเด็กตัวน้อยๆอย่างลูกกบเสียงหวาน ได้มาหนึ่งแปลงนะครับ ดูดีไหม เดี๋ยวต้องไปเก็บให้ดีเลยนะครับ ใส่กรอบเลี่ยมทองอะไรประมาณนี้ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยมายาวนานเนี่ยเราก็คว้ามันมาได้แล้ว ไม่เจอกัน จ้าแม่ไม่เจอกันเลย ขึ้นฮอดแม่ฝนหลายหลาย มือใดสิริพ่อหน้ากันเนาะ <laughs> สวัสดีคุณเย็นสบายนะสวัสดีคุณแม่ปาศัตรูพินาศนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับจะบอกว่าอากาศดีมากนะครับบรรยากาศนะครับด้านนอกเนี่ยประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ดองศาแล้วก็ดูวิวดิเห็นปะดูดีๆเอาดีๆเห็นปะ นี่คือนะครับอ่าหนองแค นะครับ สระบุรีนะครับเขตไอหินกองหนองแคนะครับเห็นปะเอาดีๆคือเป็นวิวทิวเขาสวยงามอลังการมากนะครับ แล้วมันก็แบบ งดงามอ่ะถนนก็โล่งๆนิดนึงนะครับ สวัสดีพี่อำนาจ เสียงหวานด้วยนะครับ เข้ามาอยู่ในบ้าน เจ็ดคนไม่หนาวลูกกบอ่ะนะ แหมเจ็ดคนหนาว หนาวไส้หนาวพุง เดี๋ยวจะไม่ฟรีแลนซ์แล้วเบื่อคนชอบกัดอ่ะนะ ต้องนุ้ย เอฟ ซี Freelance ต้องมี apostrophe S ด้วยนะ Lance นะครับ สวัสดีคุณเอ่อ ทองก้านะครับ สวัสดี คุณสุภาพรนะครับ สวัสดีคุณสายผาดนะครับ ก็นะตอนนี้ก็ดูเห็นปะ คือแบบบรรยากาศคือดีฟินมากอะดูดีๆมีทิวเขาแบบ เห็นปะดูดิมีภูเขาว่าเห็นแล้วขนลุกไหมเออเห็นปะ มันคือแบบมันคือสวยอะ นมัสการครับหลวงพี่ตุมตามเสียงหวานนะครับ เนี่ยเอาดีๆคือถ้ามีตังก็อยากจะมาซื้อที่ที่นี่อีกนะครับแต่ว่าตอนนี้หมดแล้วนะครับหมดตัวเลยนะครับหมดเกลี้ยงบัญชีเลยนะครับตอนนี้ไม่เหลือตังค์แล้วนะครับฉะนั้นใครสงสารเมตตาลูกกบก็ support มาได้อีกนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ ไม่มีชื่ออยู่ในระบบจ้าสวัสดีครับ สวัสดีคุณสายันนะครับ ดิบบำรุงครับ สวัสดีคุณสุภกรเสียงหวานนะครับ แม่ปานศัตรูพินาศสวัสดีค่ะหนูกบที่น่ารักจ้าขอบคุณครับแม่ปาน พระเอกใครให้มา LIVE ตอนนี้แกล้งพี่ใช่ปะ ก็ไม่รู้สินะมันเป็นเวลาเข้าด้อมอ่ะกบก็เลยต้องดักหน้าด้อมไงอืม มันก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ปะเออเอาดีๆ เอ้ย กดไลค์ทั้งปีไม่มีคอมเมนต์มาบ้าง อยากรู้ใจจังว่าเธอจะคิดอย่างไร ฉันจึงแกล้งอะไรนะจำได้ละลืม สวัสดีเจเล็กเสียงหวานนะครับสวัสดีคุณ หนูเมย์นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมา LIVE ใหม่ทีแล้วกันอีกห้าทีเดี๋ยว LIVE ใหม่นะครับ LIVE เรื่อยๆพี่นุ้ยจะได้นะครับไม่นี่นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไป งานศพกันนะครับงานศพที่แถวอะไรนะวังน้อยเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเดินสายงานพรุ่งนี้ก็ไปงานอีกแล้วครับงานศพ ร้อยวันนะครับของอ่าพี่ เอ็กซ์ นะครับราชันเอกราชราชันนะครับ เป็นพี่ชายนะครับคนเดียวคนโตของพี่แอมนมโตนะครับ ลูกกบเสียงหวานก็ไม่ได้ไปเล่นลิเกนะครับจริงๆก็เขาเชิญไปเล่นลิเกแหละแต่ว่าเราก็บอกเดี๋ยวไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวดีกว่านะครับ ใครเจอทักทายได้นะครับยินดี หอมแก้มได้นะครับทักทายได้นะครับกอดได้นะรับรองว่าอุ่นมากนะครับ แหม่แหม่กัดเก่ง หนาวไหมคะหนาวครับหนาวใจนะครับหนาวใจ เฮ้ย เห็นแล้วเนี่ย ดูดิ เอาดูดีๆ ข้างหน้าเป็นรถรถส่งหมูนะครับ เนี่ย ใช่ไหม มันทำให้ผมบันทอนมากเลยอ่ะ นี่ถ้ามีตังค์นะผมจะปาดหน้าเขาเลย แล้วก็บอกว่าจอดแต่พี่ ผมขอซื้อหมูเลยอะไรเงี้ย อย่าไปเชือดมันเลย อืม แล้วผมขอปล่อยหมูเข้าป่าไปสรุปหมูมา <laughs> ไปเข้าป่าก็โดนคนเชือดอีก เออสงสารจังเลยอ่ะ อืม แต่ทำไงได้เนาะเขาเลือกเกิดไม่ได้อ่ะ อุ้ยเขาดิ้นอ่ะ ดูดิเขาดิ้นอ่ะ ลูกหมูดิ้นอ่ะ อายุไม่กี่เดือนเองนะนะดูอาการไม่น่าจะถึงปีหรอก เนี่ย มันร้องโหยหวนใหญ่เลยอ่ะ มันทับขากันอ่ะ เออสงสารจัง เห็นแบบเขาจะไปโดนเชือดแล้วรู้สึกทำใจไม่ได้ไงไม่รู้ ให้พี่รวยสิ น้องหมูให้พี่รวยเดี๋ยวพี่จะ ซื้อหมูทุกตัวที่จะถูกเชือดทั้งหมด วันหนึ่งกี่ตัวเนี่ย ซื้อแล้วไปทำอะไรเนาะ เฮ้ยสงสารน่ะ อืม โอเค เดี๋ยวมา LIVE ใหม่อีกห้านาทีนะ LIVE ดักหน้าด้อมไว้ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ